สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่จะชวนเพื่อนๆมาทำออดอกขจรผัดไข่นะคะ ผัดไข่ใส่หมูสับกันค่ะ อ ดอกขจรนี่ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สมัยเด็กเราชอบเอามาร้อยพวงมาลัยแต่ว่ากลิ่นมันฉุนมากเลยนะคะ ตอนเป็นเด็กนี่ดอกเหลืองๆก็มันคุณตาชอบปลูกเอาไว้ตามต้นมะม่วงอะค่ะ แล้วก็มันก็มันก็จะเป็นเครือ ขึ้นตามยอดมะม่วง แล้วก็พอไอ้นี่มากลิ่นมันจะฉุนในตอนกลางวันกลางกลางคืน กลิ่นมันก็จะ กลางวันเนี่ยกลิ่นมันจะฉุนนะคะ แต่กลางคืนกลิ่นมันจะหอมเย็นนะคะ ต้นต้นดอกขจรนี้นะคะ เห็นเขาบอกว่าเป็นยาด้วยนะคะแม่มี่ก็อ๋อนานๆก็จะทานทีพอดีไปตลาดแล้วเจอนะคะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็อันดับแรกเลยก็คือดอกขจรนะคะ ดอกขจรอ่อน อันนี้ยี่สิบบาทนะคะเขาขายเป็นถุงอะค่ะแม่มี่ก็ซื้อมาล้างแล้วก็เด็ดเอ่อเด็ดช่อนะคะ เด็ดช่อให้มันเป็น เป็นดอกเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ แยกออกจากช่อมันนะคะ จากนั้นก็มีไข่สามใบนะคะแม่มี่ใช้ไข่สามใบใส่ไข่เยอะหน่อยนึง ดอกขจรนี่ก็จะเป็นเนื้อที่สากนะคะ เป็นเป็นดอกที่เนื้อสากนะคะ ไม่ใช่เนื้อนิ่มนะคะ เนื้อจะไม่นิ่มเท่าไหร่ แต่ก็จะออกสากๆนิดนึง ไม่เชิงว่าไม่นิ่มเนาะ มันก็นิ่มแต่ออกสาก เขาเรียกว่าสากนั่นแหละค่ะ คือมันจะเป็น ได้เนื้อผักอะค่ะ เขาบอกว่ามันมีเยื่ออะไรอะ เขาเขาเรียกว่าอะไรอะไฟเบอร์สูงอะไรประมาณนี้ค่ะ มีอะไรนะ เนี่ยค่ะ เส้นใยสูง เออ ใช่ประมาณนี้ <laughs> ไม่มีก็ไม่ค่อยถนัดทางวิชาการนะคะ แล้วก็จะเป็นหมูสับ เอ้ย หมูบด หมูสับหมูบดเหมือนกันนั่นแหละค่ะ เขาเอาไปใส่เครื่องบดนะคะ นี่นะคะ ก็ใช้อยู่ประมาณครึ่งขีดค่ะ ไม่เยอะค่ะ นิดนึงนะคะ จากนั้นก็เป็นกระเทียมนะคะ แม่มี่สับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเทียมสามกลีบนะคะ สับนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ ผัดง่ายๆนะคะ ก็วัตถุดิบเรามีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะ คือแม่มี่อ่ะมือถือกล้องอยู่ข้างนึง แล้วก็เอ่อทำกับข้าวข้างนึงนะคะ เพราะว่าเตาแก๊สแม่มี่ <laughs> เป็นแก๊สปิกนิกนะคะ แม่มี่จะใส่น้ำมันลงไปอยู่ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันสามช้อนโต๊ะ เพราะว่าเราไข่สามฟองนะคะ ถ่ายแบบนี้มันจะมีแสงอ๋อวิบวับวิบวับวิบวับหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าอ๋อมันเป็นหลอดไฟ ในการส่องนะคะ แม่มี่จะพยายามหามุมแล้วมันก็หาไม่ได้นะคะ เพราะว่าหลอดไฟตัวนี้มัน เอ่อเป็นแสงนะคะ มันก็เลย วิบวับวิบวับอยู่แบบนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ก็คงต้องต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆจริงๆนะคะ จากนั้นแม่มี่ก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ผัดให้กระเทียมหอมค่ะ เกลียดไฟวิบวับนี่มากเลยอ่ะ อาจคลิปนี้อาจจะดูตาลายหน่อยนึงนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ แสงไฟถ้าปิดไปไม่พอจริงด้วย คลิปนี้ ทั้งสั่นทั้งลื่นไม่พอนะคะ มันมีวิบวับวิบวับ คลิปวิบวับนะคะ ผัดวิบวับดีกว่านะคะ ไม่ต้องเรียกผัดดอกขจรแล้วนะคะ จากนั้นแม่มี่ก็จะใส่หมูลงไปเลยค่ะ เรียกว่าผัดวิบวับนะคะ ไม่ใช่ผัดดอกขจรแล้วนะคะ มือถือกล้องข้างนึง แล้วก็ <laughs> อีกข้างนึงถือตะหลิวนะคะ ถ้าเกิดว่ามีกระทะกระดกนี่มีเฮเลยนะคะ แม่มี่เตรียมแบบว่ายกขาไว้ทั้งสองข้างแล้วนะคะ อยู่บนเก้าอี้นะคะ นี่นะคะ พอหมูขาวเรียบร้อยแล้ว แม่มี่จะใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ให้ไข่จับตัวเป็นก้อนนิดนึง คือถ้าเราใส่ที่หลังอ่ะ เวลาเราผัดอ่ะมันจะแฉะอะค่ะ แม่มี่ไม่ชอบแฉะ วิบวับวิบวับ นึกชื่อเพลงก็ไม่ออก แต่ถ้าพูดวิบวับแล้วก็แบบว่าติด ติดเหลืองติดแดงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นึกเพลงไม่ออกจริงๆอะเนี่ย อยากเปิดเพลงนี้แล้วก็ทำกับข้าวไปด้วย นี่นะคะ กระทะนี้ก็จะมีติดบ้าง นานๆเราจะออกมาใช้ แต่ก็พี่น้อยค่ะ ถนัดกระทะแบบนี้นะคะ เชฟน้อยวันนี้นั่งพันเบ็ดนะคะ เนื่องจากคุณปาเกิดอุบัติเหตุเกือบตกทะเลนะคะ น้ำพัดตกทะเลนะคะ ก็ดีที่เสียแค่โทรศัพท์กับ เอ่อ ข้าวของไปนิดหน่อยนะคะ ไม่โดน เอ่อ ถึงขั้นพาตัวเอง ลงไปนอนแอ้งแม้งลอยคออยู่ในทะเลอีกสามวันโผล่นะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ เสียแค่กล้องโทรศัพท์ไปนะคะ กล้องกับขาตั้งกล้องนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นแม่มี่ก็จะใส่ดอกขจรลงไปเลยนะคะ ผัดง่ายๆค่ะ ผัด เหมือนผักผักผัดไข่บ้านเรานี่แหละค่ะ ผัดง่ายๆเลย นี่นะคะ แม่มี่จะผัดไปสัก แป๊บหนึ่งให้ดอกขจรอ่อนได้น้ำมันก่อนนะคะ ให้เขาให้เขาให้เขาคายกลิ่นนะคะ คายกลิ่นแล้วก็มีความหวานนะคะ จากนั้นนะคะแม่มี่ก็จะตามด้วย เครื่องปรุงเลยค่ะ ไม่ช้านะคะ วิบวับมากนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ อุ้ยน้ำตาล ขอเคาะนิดนึงนะคะ มือข้างเดียวค่ะ ต้องเคาะ นี่นะคะ ก็กล้องก็อาจจะ มีแบบ โลโชโชเอะเขาเรียกอะไรอะจิโหลจิเหลอะค่ะ มันก็ จะเอ่อสั่นบ้างนะคะ เพราะมือมือจับก็ไม่เสถียร มือข้างหนึ่งก็ผัด มือข้างหนึ่งก็จับนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แม่มีนี่ก็พากแบบ อือหือ นะคะ อีกสักแป๊บนึงค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ จริงๆเราใช้ได้แล้ว เราจะขอเร่งแก๊สนิดนึง ไอ้เตาแก๊สอันเนี้ยเราคุมเราคุมยาก แต่เวลาทำกับข้าวนี่ไวมากนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะแม่มีจะขอชิมรสนิดนึง แวบ โอเค รสนี้ได้แล้วนะคะ แม่มีก็ เอ่อจะขอปิดแก๊สเลยนะคะปึ๊บ แม่มีเกลียดมากเลยไอ้แสงวิบวับอะ แต่ก็แบบว่ามันจำเป็นนะคะ เพราะว่าหลอดไฟเราส่องขึ้นบนอันนี้นะคะ อันนี้มันเป็นวิบวับของหลอดไฟค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานกันเลยค่ะ อย่าลืมโรยพริกไทยป่นลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกผัดดอกกระจรผัดไข่นะคะ ดอกกระจรผัดไข่ใส่หมูสับของแม่มี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ รู้สึกว่าเอ่อไข่กับหมูนะคะ จะกลบดอกกระจรของเราไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ดอกกระจรนะคะ ก็จะไม่มีกลิ่นดอกกระจรเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีความหอมแล้วก็หวานนะคะ หวานดอกกระจรนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเนื้อสากนิดนึงนะคะ ไม่เยอะค่ะ นุ่มๆนะคะ ไม่ไม่ได้แบบว่าแข็งจนอ๋อเหนียวหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เป็นดอกกระจรอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ดอกกระจรมีประโยชน์นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง แต่แน่ๆก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องความดันอะไรแบบนี้ค่ะ นี่นะคะบำรุงโลหิตหรือว่าอะไรไม่มีต้องไปศึกษาก่อนนะคะ เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ แต่เรื่องอาหารนี่สรรหาค่ะสรรหาได้แต่ความรู้เรื่องนี้ต้องไปดูช่องที่มีเกี่ยวกับอ๋อสมุนไพรนะคะ แม่มี่จำชื่อช่องไม่ได้นะคะ เป็นเพื่อนอ๋อกันใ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 นกลุ่มของ YouTube นะคะ แล้วก็เคยเข้าไปดูเขาก็จะมีอ๋อบอกสรรพคุณของ อ๋อ พวก ต้นไม้ใบหญ้าอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ